สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดปิดฤดูกาลครับปารีสแซ็งแฌร์แม็งเจอกับเม็ตซ์ครับ แข่งในเวลาตี 2เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับเริ่มที่ฝั่งของปารีสกันก่อนก็มีนักเตะบาดเจ็บอยู่นะเลอันโดปาเรเดสครับผ่าโคนขาพักยาวไปแล้วยูเลียนแดกเลอร์นี่ก็ผ่าตัดกระดูกอ่อนตรงหัวเข่านี่ก็ไม่ฟิตหรอกครับอีก 2 คนที่เจ็บก็คืออีกาดี้แล้วก็เลวินกุซาวาครับแต่เกมนี้จะได้เนมากับคิมเพมเพ่พ้นโทษแบนกลับมาครับแล้วก็อับดุลเดียโลที่หายเจ็บกลับมาด้วยเราก็น่าจะได้เห็น 3 แนวรุกอย่างเมสซี่เนมาเอ็มบัปเป้ครับ ส่วนทางฝั่งของเม็ตซ์ถ้าให้พูดถึงตัวผู้เล่นเราคงไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ครับแต่ฟอร์มก็ดีนะชนะมา 2 เกมรวดครับแต่ตอนนี้ก็คือยังเป็นแต้มอยู่ในโซนตกชั้นอยู่แต่ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยมันมีการเพลย์ออฟกับตอนนี้ก็คือในมือเนี่ยมีตั๋วเพลย์ออฟอยู่แต้มเท่ากับอันดับที่ 19 อย่างแซงเอเตียนครับมีอยู่ 31 คะแนนเกมนี้ต้องมีแต้มครับแต่แม้ว่าทางเม็ตซ์เนี่ยจะหวังมีแต้มกลับออกไปเพื่อโอกาสนี้นะแต่เกมเยือนเปแอสเชนัดปิดฤดูกาลเนี่ยมันยากแน่นอนครับและปารีสเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยใครจะไปบ้างสตาร์ดังอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยมีโอกาสไปค่อนข้างสูงด้วยเหมือนเป็นเกมสั่งลาไกลๆเลยครับคิดว่าเม็ตซ์ไม่น่าต้านทานปารีสไหวนะ 2-3 ลูกเนี่ยต้องมีวันนี้ชอบแล้วก็เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ